สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชิมอิ่มอร่อย ที่ชาป่ากล้วยนะครับ ชาป่ากล้วยตั้งอยู่บริเวณตลาดดอนยอ อยู่ทาง ทิศใต้ของศูนย์ทันตแพทย์ดอนยอนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นะครับ บริการตั้งแต่เช้า ถึงเย็นเลยนะครับ ชาป่ากล้วย
4 โมง
ปิด4 โมงเย็นเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ ถึงเย็น เดี๋ยวก็มาพบกับเจ้าของร้านอาจารย์คณิตพิทักษ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งครับ คุณลินลดาทองพุทธ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างครับ หลังจากโควิด เปิดโอกาสให้ได้มีโอกาสเปิดร้านอีกครั้งหนึ่งเป็นไงครับ ดีไหม
ก็ดีค่ะ
มีลูกค้าเยอะ
ดีขึ้นเนาะ
ก็ดีขึ้นค่ะ
ครับ ลูกค้าเป็นไงบ้าง
ลูกค้าก็พอประมาณ
พอประมาณเนาะ
ค่ะ
อะไรที่จะโชว์ให้อร่อยอร่อยที่ชาป่ากล้วยก็คือชาใช่ไหม
ชาค่ะ
ชาเนี่ยนะครับชา
ชากาแฟ
แต่มิชากาแฟโอวัลติน
ค่ะแล้วก็ชามะนาวมีหมดมีทุกอย่าง
ไมโลอะไรมีหมด ชามะนาว ลองเล่าเมนูมาหน่อยมีอะไรบ้าง
มีชามะนาวแล้วก็โอเลี้ยง แล้วก็ น้ำแดงโซดาขึ้นชื่อเลยค่ะอร่อย
ครับ อร่อยเนาะครับนี่ก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าอาหารเช้าก็พอมีนะครับ
อืม
เป็นอาหารข้างเคียง
มีค่ะมี
อาจจะมีขนมปาท่องโก๋มีไหม
อืม เหนียวปิ้ง
เหนียวปิ้ง
แล้วก็ ต้ม
นะครับ ถ้าสนใจก็
แล้วก็มีมีหลายอย่างขนมหลายอย่างค่ะ
มีหลายอย่างเราเปิดตั้งแต่เวลา
5 โมง
ถึง
5 โมงเช้า
ถึง4 โมงเย็น
ครับผมนี่วันนี้เมื่อกี้ผมไปชิมอิ่มอร่อยนะครับ โรตีของป้าอ้อยมาด้วยนะครับ แล้วเอามาทานที่นี่ อันนี้ก็หมูปิ้ง แล้วก็นี่อะไร
หมูสเต็ก
หมูสเต็กนะครับ ซื้อมาจากในตลาดนะครับนี่ตลาดอยู่ไม่ไกลครับ ท่านสามารถจะซื้ออาหารมาทานที่นี่ได้ด้วยนะครับ
อืม ได้ได้ค่ะ
ร้านเราเปิด
ค่ะก็อยากกินอะไรก็ไปซื้อมาเลยในตลาดดอนยอค่ะเอามานั่งกินได้เลยค่ะ
open นอกจาก ไปซื้อมาเลยนอกจากที่ดอนยอใกล้นิดเดียว ไปนั่งกินได้เลยเนาะ
ค่ะ
นอกจากห้ามนำกาแฟกับโอวัลตินที่นี่ขายก็แล้วกัน <laughs> นะครับ โอเคครับ ร้านดอนยอคุยฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหน่อย ให้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ท่านผู้ชม <laughs> ถ้าใครสนใจก็มากินน้ำชาร้านป่ากล้วยได้ค่ะ
จะจัดประชุมสัมมนาเล็กๆน้อยๆก็ได้10 คน 20 คนนะครับยินดีบริการนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะมีค่ะมีประชุมทุกวันเลยค่ะ
จ้าขอบคุณมากครับ ก่อนจากการวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปเยี่ยมชม ก่อนลาโดยบรรยากาศนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เช้าอยู่นะครับ สะดวกสบายน่านั่งนะครับ
เอามาแบบเรื่อง